ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้เรามาพูดถึง MCU เฟสที่ 6 กันบ้างครับ เป็นที่ทราบดีนะครับว่า MCU ในเฟสที่ 4 5 และก็ 6 เป็นการพูดถึง saga ใหม่อย่าง The Multiverse Saga ที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการในงาน San Diego Comic Con ในปี 2022 ที่ผ่านมาครับ ซึ่งก่อนที่จะมีการประกาศเปิดตัวในงานเนี่ย ก็เคยมีการหลุดรายชื่อ trademark ของโปรเจกต์ใน MCU อย่าง Captain America New World Order The Multiverse Saga Avengers The Kang Dynasty Avengers Secret War แล้วก็ Thunderbolt นะครับ ซึ่งรายชื่อพวกนี้ก็ปรากฏอย่างชัดเจนในเวลาต่อมาในงาน San Diego Comic Con ของ MCU ในเฟสที่ 5 และก็เฟสที่ 6 ครับ ซึ่งหลังจากจบงานนี้นะครับ ก็ได้มีรายชื่อ trademark หรือทะเบียนการค้าของโปรเจกต์ใน MCU หลุดออกมาเพิ่มอีกเพียบเลยครับ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นหนังหรือซีรีส์รวมถึงเกม และอาจจะเป็นของเล่นที่ปรากฏอยู่ในอนาคตหลังจากนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าย้อนกลับไปที่คำพูดของเควินไฟกี้ว่าเขาวางแผนจักรวาล MCU ในอนาคตต่อไปอีก 10 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย อันนี้ก็คงจะเห็นวิสัยทัศน์ของเควินไฟกี้จริงๆครับ โดยชื่อ trademark ที่มีการจดเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Captain America Red White and Black ที่เป็นชื่อเดียวกับ comic ที่พูดถึงตัวละคร Captain America อย่าง Isaiah Bradley ครับ ที่เขาเป็น Captain America ผิวสี ซึ่งตัวละครนี้เคยปรากฏอยู่ในซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier มาแล้วครับ ชื่อต่อมาคือ Celestial End of Time นะครับ อาจจะเป็นการพูดถึงตัวละคร Celestial ที่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นจากหนังเรื่อง Eternal ครับ ชื่อต่อมาอย่าง Shang-Chi and the Wreckage of Time เนี่ย อาจจะเป็นเรื่องราวของ Shang-Chi ภาคที่ 2 ก็เป็นได้ครับ ซึ่งก็ได้ข่าวว่าได้ผู้กำกับคนเดิม มากำกับหนัง Shang-Chi ภาคที่ 2 รวมถึงหนัง Avenger The Kang Dynasty นะครับ แล้วก็ข่าวก่อนหน้านั้นอย่างโปรเจกต์ของ Wonder Man ซึ่งก็ได้เขาแหละครับ Destin Daniel Cretton จะมากำกับเรื่องราวทั้งหมดนี้ครับ ชื่อต่อมาอย่าง Avenger Eternity War นะครับ อาจจะเป็นเรื่องราวของ Avenger ภาคต่อไป หลังจาก Avenger Secret War ก็เป็นได้ครับ ต่อมาเป็น Nomad ครับ ตัวละครที่มีความเกี่ยวข้องกับ Steve Rogers แล้วก็มีข่าวลือมาก่อนหน้านั้นครับว่า Marvel Studio จะทำโปรเจกต์ของ Nomad นี้ครับ ชื่อต่อมาอย่าง Black Knight Origin นะครับ โดยหลังจากที่มีการเปิดตัวตัวละครอย่าง Dane Whitman เนี่ย เมื่อเดนได้กลายมาเป็น Black Knight แล้วเนี่ย เรื่องราวของเขาอาจจะมีการพูดถึงมากขึ้น และก็เล่าเรื่องราวต้นกำเนิดของเขา อาจจะเป็นซีรีส์ก็เป็นได้นะครับ ต่อมาครับเป็น Midnight Sun เป็นโปรเจกต์ที่ทาง MCU ควรจะทำอย่างยิ่งครับ แล้วก็เริ่มมีเบาะแสของตัวละครที่เกิดขึ้นใน Midnight Sun มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Moon Knight เอง ตัวละคร Blade Doctor Strange ครับ แล้วก็เบาะแสของ Ghost Rider ที่จะมาปรากฏอยู่ในซีรีส์ She-Hulk รวมถึงตัวละครอื่นๆ อีกมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรเจกต์ Midnight Sun อัคระอยากให้มามากๆครับ แล้วก็ลุ้นมากๆด้วยว่าจะต้องมีให้ได้ครับ ชื่อต่อมาครับ Red Guardian Generations ครับ อาจจะเป็นการเล่าเรื่องราวของอเล็กซี่หรือ Red Guardian พ่อบุญธรรมของนาตาชาโรมานอฟที่เคยพูดถึงมาแล้วในหนังเรื่อง Black Widow นั่นเองครับ โปรเจกต์ต่อมาอย่าง Runaway New Era นะครับ เรื่องราวนี้อาจจะมีการพูดถึงตัวละครกลุ่มหนึ่งที่มาจากซีรีส์ Runaway แล้วก็หยิบตัวละครพวกนั้นเข้ามาอยู่ใน MCU เหมือนอย่างตัวละครแมตต์เมอร์ด็อกและก็คิงพินที่มาจากซีรีส์ทาง Netflix ทั้งนั้นเลยครับ ต่อมาเป็นชื่อของ Avenger อีก 3 ชื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Avenger Academy Avenger Timeless Avenger Excursion ครับ ซึ่งโปรเจกต์พวกนี้อาจจะเป็นชื่อของเล่น หรืออาจจะเป็นเรื่องราวของหนังเรื่อง Avenger ในอนาคตต่อไปอีกเยอะเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้นะครับยังมีชื่อของ saga อีก 2 ชื่ออย่าง Timeless Saga Eternity Saga ที่อาจจะเป็นชื่อ saga หลังจากเฟสที่ 6 แล้วครับ และสุดท้ายครับ Sam Wilson Captain America อาจจะมีการผูกตำแหน่ง Captain America กับ Sam Wilson ในอนาคตอีกหลายสิบปีด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่หลายคนบอกว่า Sam Wilson ยังไม่เหมาะกับตำแหน่ง Captain America เนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนความคิดครับ นั่นอาจจะมีหนังหรือซีรีส์บางเรื่องที่ทำให้เรายอมรับในตัวแซมก็เป็นได้นะครับ ทั้งหมดนี้ครับคือรายชื่อทางการค้าที่หลุดออกมาก่อนหน้านั้น หลังจากงาน San Diego Comic Con ครับ ทีนี้เรามาดูที่ MCU เฟสที่ 6 กันบ้างครับ จากงาน San Diego Comic Con ก็มีการประกาศหนังแค่ 3 เรื่องเท่านั้นนะครับ ก็คือ Fantastic Four Avenger The Kang Dynasty และก็ Avenger Secret War ครับ ที่จะมาปรากฏอยู่ในไทม์ไลน์ของ MCU เฟสที่ 6 ซึ่งทาง Marvel Studio เองก็บอกว่ายังเหลือหนังอีก 8 เรื่องด้วยกัน ที่ยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการ ซึ่งเราอาจจะได้พบกับเซอร์ไพรส์จริง ๆ ในงาน D23 ในช่วงปลายปีนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอัครจะมาเดาครับว่าจะมีหนังเรื่องไหนบ้าง ที่แทรกอยู่ในไทม์ไลน์ที่ว่างเอาไว้ใน 8 เรื่องนี้นะครับ โดยยึดหลักความน่าจะเป็นที่เกิดขึ้น แล้วก็เส้นเรื่องราวต่างๆ ที่ผ่านมาของจักรวาล MCU ครับ ซึ่งเรื่องราวที่อัครจะพูดหลังจากนี้นะครับ มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ หรือมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัว ประกอบกับแหล่งข้อมูลที่เกิดขึ้นในสื่อต่างๆ มากมายครับ เรื่องแรกนะครับเราอาจจะได้เห็นสไปเดอร์แมนภาคที่ 4 ฉบับทอมฮอลแลนด์อีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าหลังจากสัญญาของทอมฮอลแลนด์เนี่ยได้มีการเซ็นเพิ่มเติมเข้าไปหลังจาก No Way Home แล้วนะครับ แล้วเรื่องราวของเศษวีนอมเนี่ยก็ได้ทิ้งปมเอาไว้ใน end credit ของ Spider-Man No Way Home ด้วยเนี่ยอัครมองว่าเราอาจจะได้เห็น Spider-Man ภาคที่ 4 ครับ ซึ่งเควินไฟกี้ได้เคยออกมาพูดว่าตัวละคร Spider-Man เนี่ยจะมีบทบาทที่แตกต่างออกไปจากเดิม ในอนาคตหลังจาก Spider-Man No Way Home และตัวละคร Spider-Man เนี่ยอัคระเชื่อว่าถ้าทางโซนี่ยังเดินทางไปกับ Marvel Studio อยู่แล้วก็ความ grand ของ Spider-Man จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวละครใน Marvel ก็มีเยอะอยู่แล้ว และยิ่งมาแจมกันเนี่ยก็ยิ่งทำให้คนดู อยากเห็นอะไรที่มันเชื่อมโยงกันไปหลาย ๆ ตัวละครที่เกิดขึ้นครับ นอกจากที่ Sony จะมี SSU หรือ Sony Spider-Man Universe นะครับ ที่มีการเปลี่ยนมาจากชื่อที่ยาว ๆ อย่าง Sony Picture Universe of Marvel Character นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากครับ ที่เราจะได้พบกับ Spider-Man ภาคที่ 4 ในแบบฉบับของน้องทอมฮอลแลนด์นั่นเอง โดยเรื่องราวของ Spider-Man ภาคที่ 4 นั้น อาจจะไม่ได้อยู่ในเฟสที่ 6 หรืออาจจะอยู่ช่วงท้ายๆของเฟสที่ 6 ก็เป็นได้นะครับ เรื่องต่อมาอย่าง Armor Wars ครับ ที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีการประกาศแล้วนะครับว่าซีรีส์ Armor Wars จะฉายที่ช่อง Disney Plus แต่เมื่องาน San Diego Comic Con ซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้ถูกพูดถึง และก็ได้หายไปจาก list รายการใน The Multiverse Saga ไปเลยนะครับ ซึ่งหลายคนก็แปลกใจและก็พูดถึงเยอะมากเลยครับว่าซีรีส์เรื่องนี้หายไปไหนและจะกลับมาหรือไม่อัครคิดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแผนครับให้ไปอยู่ใน MCU เฟสที่ 6 เพื่อเชื่อมโยงไปยังเฟสต่อไป เพราะว่าเรื่องราวเนี่ยมันไม่ค่อยมีความเกี่ยวข้องกับ Multiverse Saga เท่าไหร่ครับ แต่อาจจะเป็นการทิ้งปมใหม่เอาไว้ เพื่อก้าวต่อไปยังเฟสใหม่ต่อจากนี้ครับ แต่ต้องลุ้นครับว่างาน D23 เนี่ยจะมีการพูดถึงซีรีส์ Armor Wars อีกหรือไม่นะครับ แต่ทาง Marvel Studio บอกว่ายังคงมี Armor Wars อยู่อย่างแน่นอนครับ โดยเรื่องราวของ Armor Wars นั้นจะเป็นการเล่าถึงการนำเอาเทคโนโลยีของโทนี่ สตาร์กมาใช้ในทางที่ผิดนะครับ ต้องมาลุ้นกันต่อไปแล้วครับว่ามันจะเกิดขึ้นในไทม์ไลน์ช่วงไหนนั่นเอง ต่อมาครับเรื่องนี้ประกาศอย่างชัดเจนนะครับ นั่นก็คือ Fantastic Four ครับ ซึ่งมีวันกำหนดฉายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือวันที่ 8 พฤศจิกายน ปี 2024 นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีการประกาศผู้กำกับอย่างจอห์นวัตผู้กำกับของ Spider-Man เนี่ยได้มารับโปรเจกต์นี้ครับ แต่ข่าวข่าวต่อมาเนี่ยจอห์นวัตก็ได้มีการถอนตัวจากโปรเจกต์ Fantastic Four นี้ แล้วก็มีข่าวว่าเควินไฟกี้ก็พยายามไปจีบสตีเวนสปิลเบิร์กให้มากำกับ Fantastic Four ให้กับเขา โดยเรื่องราวของ Fantastic Four นั้นเควินได้บอกว่าเขาจะไม่มีการเล่าถึงเรื่องราวต้นกำเนิดครับ เพราะว่าหลายๆ คนต่างรู้แล้วว่าพวกเขาเนี่ยมีจุดกำเนิดเป็นอย่างไร และอัคระก็เชื่อว่าตัวละครต่างๆ ที่เกิดขึ้นใน Fantastic Four นั้น จะค่อยๆ มาปรากฏอยู่ในหนังและก็ซีรีส์ต่างๆ ในเฟสที่ 5 นี้อย่างแน่นอนครับ เรื่องราวต่อมาครับนั่นก็คือวากันดาครับอาจจะเป็นเรื่องราวที่มีการขยายความพูดถึงอาณาจักรวากันดาในรูปแบบของซีรีส์ที่ช่อง Disney Plus ก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าข่าวคราวนี้เนี่ยไรอันคูเกอร์ผู้กำกับ Black Panther ก็ได้มีการพูดถึงมานานแล้วครับว่าจะมีการพัฒนา spin-off เรื่องราวของวากันดามาบรรจุอยู่ในซีรีส์ที่ช่อง Disney Plus เพื่อให้เรานั้นได้เข้าใจเรื่องราวของวากันดามากขึ้น โดยตัวละครเด่นอย่างโอโคเย่จะเป็นตัวละครสำคัญที่นำพาเรื่องราวนี้ให้กับเราได้ทราบครับ ซึ่งอัคระก็มองว่าซีรีส์วากันดานั้นอาจจะถูกบรรจุอยู่ในไทม์ไลน์ของเฟสที่ 6 ก็เป็นได้ครับ ถัดจากเรื่องราวของวากันดานะครับ ก็น่าจะเป็นโปรเจกต์ของ Wonder Man ครับ ที่มีการประกาศก่อนหน้านั้นนะครับ ว่าเราได้ Destin Daniel Cretton ผู้กำกับจากหนังเรื่อง Shang-Chi ภาคแรกเนี่ยจะมาทำซีรีส์เรื่องนี้ให้กับเราได้ชมอย่างเป็นทางการ แล้วก็ได้ผู้เขียนบทอย่างแอนดริวเกสต์ผลงานชิ้นเอกของเขาก็คือ Brooklyn Nine-Nine เนี่ยมาทำหน้าที่เป็นทีมเขียนบทให้กับโปรเจกต์ Wonder Man นี้ครับ ซึ่งมีรายงานว่าโปรเจกต์นี้จะเริ่มถ่ายทำกันในช่วงสิ้นปี 2023 แล้วก็เริ่มเปิดตัวในช่วงปี 2024 อย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งอัคราก็เคยพูดถึงเรื่องราวของ Wonder Man มาแล้วในคลิปก่อนหน้านั้นครับ ต่อมาเป็นโปรเจกต์ของ Eternal ภาค 2 ครับ ที่ข่าวก่อนหน้านั้นนะครับ Patton Oswalt เนี่ยนักแสดงคนหนึ่งที่รับบทมาเป็น Pip the Troll ที่ปรากฏอยู่ใน End Credit ของหนังเรื่อง Eternal ภาคแรกเนี่ยได้มีการพูดอย่างไม่ได้ตั้งใจในรายการรายการหนึ่งครับว่าจะมีโปรเจกต์ของ Eternal ภาค 2 แล้วก็ได้โคลอีเจ้าคนเดิมครับมากำกับหนังเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งผูกโยงไปกับเรื่องราวของชื่อทางการค้าที่มีความเกี่ยวข้องกับ Celestial แล้วเนี่ยอัครมองว่าโปรเจกต์ Eternal ภาค 2 เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวละครอย่าง Eros หรือ Star Fox เองเนี่ยก็ต้องถูกมาเล่าถึงต่อไปครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรื่องราวของ Eternal ภาค 2 อาจจะเป็นปมหนึ่งที่ขมวดเชื่อมโยงไปยังหนังเรื่อง Avenger The Kang Dynasty รวมถึง Avenger Secret War ด้วยก็เป็นได้ครับ เพราะฉะนั้นคาดว่าหนังเรื่อง Eternal ภาค 2 น่าจะอยู่ในไทม์ไลน์ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2025 นั่นเองครับเรื่องราวต่อมาครับ นั่นก็คือ Miss Marvel ภาค 2 ที่อาจจะเป็นซีรีส์ถัดมาหลังจากเรื่องราวของหนังเรื่อง Eternal ภาค 2 แล้วครับ หลายคนคงจะคิดแหละครับว่ายังจะทำ Miss Marvel อีกหรือ แต่อัคระมองว่าเรื่องราวมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ ถ้าเราลองกลับไปย้อนดู Miss Marvel อีกครั้งหนึ่งเนี่ยหนังนำเสนอได้ดีครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่สไตล์ของใครบางคนก็เป็นได้ แต่เรื่องราวของกัมมาลาข่านแล้วก็ตัวละครในเรื่องราวของ Miss Marvel ซีซั่นแรกเนี่ยยังมีปมอีกหลายอย่างมากครับที่ต้องเล่าถึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของคามรานเอง Red Dagger นาเคีย แล้วก็การเดินทางครั้งใหม่ หลังจากจบหนังเรื่อง The Marvels แล้วเนี่ย ตัวละครกัมมาลาข่านจะต้องมีบทบาทอะไรมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ ต่อมาครับเป็นเรื่องราวของ Nova Corps ซึ่งอาจจะเป็นซีรีส์ Nova จริงๆเนี่ยพวกเหล่า Nova Corps เนี่ยมาสักทีเถอะนะฮะ เพราะว่าเควินไฟกี้ก็ได้มีการพูดล้อเล่นและก็หยอดมาแล้วหลายครั้งด้วยกันครับ แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมาก ที่เราจะได้พบกับตัวละครของเหล่า Nova Corps ในอนาคตอันใกล้นี้ครับ เรื่องราวต่อมาครับประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับอย่าง Avenger The Kang Dynasty วันกำหนดฉายนั่นก็คือวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 2025 นั่นเองครับ ถือได้ว่าเป็นการยืนยันอย่างว้าวมากๆ จากงาน San Diego Comic Con ที่ผ่านมาตัวละคร Kang the Conqueror ที่รับบทโดยโจนาธานเมเจอร์เนี่ยได้ขยายขอบเขตเรื่องราวของเขาให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งกว่าที่เราจะได้ชมเรื่องราวของ Avenger The Kang Dynasty เนี่ยเราต้องไปชม Ant-Man and the Wasp Quantumania ก่อน ซึ่งเป็นหนังเริ่มต้นของจักรวาล MCU เฟสที่ 5 แล้วก็เรื่องราวเรี่ยร่ายลายทางที่เกิดขึ้นใน MCU เฟสที่ 5 จนมาถึง Avenger The Kang Dynasty นี้นั่นเองครับ แน่นอนครับประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าผู้กำกับอย่าง Destin Daniel Cretton เนี่ยผู้กำกับหนังเรื่อง Shang-Chi ก็จะมารับหน้าที่กำกับ Avenger The Kang Dynasty นี้ครับถือได้ว่าเรื่องราวนี้อาจจะมีการรวมเหล่าตัวละครมากมายที่เกิดขึ้นใน Multiverse Saga นี้ไม่แพ้ Avenger Secret War เลยทีเดียวครับ เรื่องราวต่อมาครับคาดว่าจะฉายในช่วงฤดูร้อนปี 2025 หลังจาก Avengers The Kang Dynasty นั่นก็คือซีรีส์ Moon Knight ซีซั่นที่ 2 ครับ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะทำซีรีส์เรื่องนี้หรือไม่นะครับ แต่จากคลิปหลุดล่าสุดก็ได้มีการหยอดเล็กๆแล้วครับว่าเราจะได้เห็นซีรีส์ Moon Knight ซีซั่นที่ 2 ในอนาคต และแน่นอนครับ เรื่องราวของเจคล็อกลีย์ตัวตนที่ 3 ของมาร์คสเปกเตอร์จะต้องถูกพูดถึงมากหลังจากที่ซีซั่นแรกได้ทิ้งปมเอาไว้นั่นเองครับ เพื่อนำพาให้ตัวละครนี้เชื่อมโยงไปยัง Avengers Secret War อีเวนท์ที่ใหญ่ที่สุดใน MCU เฟสที่ 6 นั่นเอง โปรเจกต์ต่อมานั่นก็คือเรื่องราวของ World War Hulk โปรเจกต์นี้เนี่ยอัครตั้งตารออย่างมากนะครับว่าเราจะได้เห็นตัวละครของฮักโลดเล่นอย่างเต็มตาเต็มใจ สมกับการรอคอยสักทีครับ หลายคนทราบดีครับว่าสัญญาของตัวละครฮักเนี่ยเดิมทีเป็นของ Universal กับ Paramount ที่เคยทำหนังร่วมกับ Marvel Studio นั่นก็คือหนังเรื่อง The Incredible Hulk ในช่วงตอนเริ่มต้นของจักรวาล MCU เฟสแรกนั่นเองครับ สังเกตไหมครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้ถูกบรรจุอยู่ใน Disney Plus เพราะว่าลิขสิทธิ์ในการจัดจำหน่ายตัวละครฮักเนี่ยยังเป็นอำนาจของ Universal อยู่นะครับ แต่ข่าวดีหลังจากนี้ครับ ในกลางปี 2023 ปีหน้าเนี่ยลิขสิทธิ์ของฮักจะมาอยู่ที่ Marvel Studio อย่างเป็นทางการนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทาง MCU จะสามารถทำหนังเดี่ยวของฮักได้อย่างเต็มรูปแบบ ที่จะไม่เหมือนการไปแจมอยู่ในหนังเรื่องนู้นทีเรื่องนี้ทีเหมือนอย่างที่ผ่านมาครับ ความฝันของโปรเจกต์ World War Hulk กับแฟนๆ MCU หลายๆ คนเนี่ยเชื่อได้ว่าหลายคนตั้งตารอโปรเจกต์นี้มานานแล้วครับ และคาราก็คิดว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมหรือช่วงซัมเมอร์ปี 2025 นั้น จึงอาจจะเป็นประจวบเหมาะให้กับเรื่องราวของ World War Hulk มาปรากฏอยู่ในไทม์ไลน์ของ MCU เฟสที่ 6 นี้ครับ สุดท้ายครับ เป็นหนังโปรเจกต์ใหญ่ที่สุดของ MCU เฟสที่ 6 นั่นก็คือ Avengers Secret Wars ที่มีกำหนดฉายในวันที่ 7 พฤศจิกายนปี 2025 และก็อาจจะเป็นหนังส่งท้ายของ The Multiverse Saga นี้อย่างสวยงามครับ เรื่องราวของ Secret War มีการผูกโยงตั้งแต่ Doctor Strange in the Multiverse of Madness ที่มีการพูดถึงเหตุการณ์ Incursion แล้ว Event Secret War ที่เกิดขึ้นใน comic นั้นเนี่ยก็เป็นอีเวนต์ใหญ่มาก ๆ ที่หลายคนต่างตั้งตารอและมันก็เกิดขึ้นจริงแล้วครับว่าเราจะได้ชมในแบบฉบับของภาพยนตร์สักทีนะครับ และแน่นอนครับตัวละครที่เด่นมาก ๆ อย่างดร. Doom เนี่ยจะต้องมาปรากฏอยู่ในอีเวนต์นี้ ซึ่งก็มีข่าวว่าเบาะแสของดร. Doom นั้นจะมีการพูดถึงในหนังเรื่อง Black Panther Wakanda Forever ครับ แต่เอาเป็นว่าตัวละครตัวนี้มาแน่ ๆ เพราะว่าอีเวนต์ Secret War ไม่มีดร. Doom ไม่ได้เลยทีเดียวครับ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นแค่เพียงการคาดเดาในหนังแล้วก็ซีรีส์อีก 8 เรื่องที่ยังไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการแต่อย่างใดนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเรื่องราวของเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์ก็อาจจะมีการแย้มๆมาในช่วงท้ายของเฟสที่ 6 ก็เป็นได้ เพราะว่ากว่า Marvel Studio จะได้เล่าเรื่องราวของเหล่า X-Men อย่างเต็มรูปแบบเนี่ยก็คงต้องให้ผ่านในช่วงปี 2025 ไปก่อนครับ รายละเอียดบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับสัญญากับทาง 20th Century Fox เนี่ยยังคงมีอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าบริษัท Fox เองจะมาควบรวมกับ Disney แล้วก็ตาม แต่เป็นว่าอัคราไม่ห่วงครับ ยังไง X-Men หรือมนุษย์กลายพันธุ์ก็ต้องเข้ามาใน MCU อย่างแน่นอน เชื่อว่ามันอาจจะมีเวลาที่เหมาะสมอีกเวลาหนึ่งที่เราจะได้ดูพวกเขาอย่างเต็มรูปแบบ รวมถึงโปรเจกต์เดี่ยวของ Scarlet Witch ที่ต้องมีความเกี่ยวข้องกับเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์นี้อย่างแน่นอนนะครับ นอกจากนี้เนี่ยโปรเจกต์ของ Deadpool เอง ก็มีการพูดถึงมาเป็นระยะว่า Deadpool ภาค 3 จะได้รับเรท R แล้วก็เป็นการนำพาตัวละครของเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์เข้ามาใน MCU อย่างเป็นทางการครับ จะว่าไปแล้วเนี่ย อนาคตของ Marvel Cinematic Universe ก็ยังสดใส แล้วก็ยังมีความน่าสนใจอยู่อีกมากนะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยเรื่องราวมันกำลังผูกโยงใน saga ใหม่ เพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเชื่อมโยงสัมพันธ์กันเท่าไหร่ แต่อย่าลืมนะครับว่า The Multiverse Saga มันยิ่งใหญ่กว่า 3 เฟสที่ผ่านมามากๆเลยทีเดียวครับ บางคนเพิ่งเข้ามาในจักรวาล MCU จะเริ่มต้นตรงไหนดีอัคระแนะนำว่าให้เริ่มต้นที่ตัวละครที่เราชอบครับ แล้วค่อยหาหนังหรือซีรีส์เชื่อมโยงไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะสามารถเข้าใจในบริบทของ Marvel Cinematic Universe อย่างแน่นอนครับ ยังไงแล้วเนี่ย ใครมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับ MCU เฟสที่ 6 สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ ถ้าอัคระพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ